ฮัลโหลฮัลโหล ภาพมาไหม การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมอ่าแต่ภาพไม่ขึ้น มาไหม มาไหมเนี่ย มาแล้วหรือไม่มา ภาพยังไม่ขึ้น ขอเช็คก่อนว่าขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็ดี เน็ตกรัก โอ้โห โอ้โห หมุนติ้วเลย เน็ตดูได้แต่อัปโหลดไม่ได้อยู่ ครับ เดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองเขียนดูนะ นี่ อ่าหาผลคูณ หาผลคูณเนาะ อ่าตัวนี้มันเป็นข้อที่เราทำผิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมาแก้เนาะ ข้อสองกับข้อสี่ตอนสุดท้ายเราทำไว้มันทำผิดอ่า จะทำใหม่ คูณกระจายเข้าไปยากใจเย็น เลขคูณเลขได้หกตัวแปรคูณตัวแปรได้ x กำลังสาม คูณใหม่อย่างใจเย็นอ่ะ เลขคูณเลขได้ลบสิบห้าตัวแปรคูณ x ต่อไปก็แจกแจงคูณใหม่อย่างใจเย็น เลขคูณเลขกลายเป็นสิบสี่ x กำลังสองนี้ คูณอย่างใจเย็นเลขคูณเลขกลายเป็นลบ สามสิบห้า เราก็จะทำการเรียงเลขเนาะ มันตัวแปรมันไม่เหมือนกันอ่าบวกลบกันไม่ได้ก็ ให้เราเรียงตัวแปรที่กำลังมากสุดขึ้นหน้า จะเป็น หก x กำลังสาม บวก สิบสี่ x กำลังสอง ลบ สิบห้า x ลบ สามสิบห้า เออ อาทิตย์ที่แล้วผมเบอร์ผมเอากำลังสองกับ x เฉยๆมาบวกกันมันก็เลยผิดเนาะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปก็ ข้างล่างนี้เนาะที่ทำผิดไว้ เหมือนเดิม คูณผิด เอา แจกแจงเข้ามาแบบใจเย็นอ่าเลขคูณเลข ลบสามสิบหก ตัวแปรคูณตัวแปร x กำลังสาม คูณใหม่อย่างใจเย็นเลขคูณเลขกลายเป็นบวก สี่สิบแปดตัวแปรคูณตัวแปร x คูณใหม่อย่างใจเย็น ห้าคูณเก้าก็สี่สิบห้า x กำลังสอง เลขคูณเลขห้าคูณลบสิบสองเป็นลบ หกสิบแบบนี้ แล้วเราก็จะทำการเรียงเลขเนาะตัวแปรที่มัน ตัวแปรเยอะสุดกำลังเยอะ กำลังเยอะสุดเนาะ มาอยู่ข้างหน้า ไล่ไปอ่ะก็สี่สิบห้า x กำลังสอง บวกด้วยสี่สิบแปด x ลบหกสิบ นะก็จะเป็นการแก้ของเราคราวที่แล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะมาทำชีตกันต่อ แต่ต่อไปข้อนี้ อันนี้เดี๋ยวแบ่งครึ่งเดี๋ยว ไม่ให้หัวมันบังอ่ะ อืม น่าจะได้อยู่เนาะนี่ แจกแจงเข้าไป เลขคูณเลขสิบแปดตัวแปรคูณตัวแปร x กำลังสาม เลขคูณเลข ลบสามสิบ เลขคูณเลขหก ตัวแปรคูณตัวแปร x กำลังสอง เลขคูณเลขลบสิบ อ๋อผิดอีกแล้วเออจะเป็นอะไรชอบ ลืมตลอด อ่ะลบไม่ออก อันนี้ผมคูณไปอีกแล้วลืมเอาตัวแปรมาคูณด้วย หก x คูณสาม x กำลังสอง สิบแปด x กำลังสาม เมื่อกี้ผมได้ลบสามสิบใช่ไหมเออผมลืมเอา x มาเติมอ่ะ เสร็จปุ๊บ กลายเป็นหก x กำลังสอง อันนี้กลายเป็น ลบสิบ แล้วก็เรียงเลข กำลังสามตามด้วยกำลังสองตามด้วยกำลังหนึ่งเนาะ หก x กำลังสองลบสามสิบ x ลบสิบ ต่อไปข้อหก เวลาไม่ มองไม่เห็นเนาะ แจกแจงเข้าไป เลขเลขตัวแปรตัวแปรเนาะ กลายเป็น สิบ x กำลังสี่ แจกแจงเข้าไป กลายเป็น สอง x กำลังสอง แจกแจงเข้าไป ลบสามสิบห้า x กำลังสอง เอาหายหมด นี้เป็น สอง x กำลังสอง ลบ สามสิบห้า x กำลังสอง เลขคูณเลขอีกตัวหนึ่ง ลบเจ็ด ในที่นี้ตัวแปรเรามันเหมือนกันเนาะตรง x กำลังสองเพราะฉะนั้น ตัวที่กำลังไม่เหมือนชาวบ้านก็ค้างเหมือนเดิมนะ ทีนี้ สอง x กำลังสองลบด้วย สามสิบห้า x กำลังสองก็จะเหลือลบ สามสิบสาม x กำลังสองแล้วค่อย ลบเจ็ด เสร็จแล้ว อันต่อไป เหมือนเดิมนะ เลขคูณเลข ตัวแปรคูณตัวแปรบวก x กำลังสาม เลขคูณเลขสี่ ตัวแปรคูณตัวแปรก็ x กำลังสอง ต่อไปเลขคูณเลข เก้าตัวแปรคูณตัวแปรเป็น x แล้วก็เลขคูณเลขเป็นหก บวก เก้า x บวกหกเนาะ ก็จะเห็นว่าตัวแปรมันเรียงจากกำลังสามไปกำลังสองไปกำลังหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น เรียงถูกแล้วไม่ต้องไปแก้มัน ต่อไป แจกแจงแบบมีหลายตัวนะ x คูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสาม อันนี้คูณกันเป็น สอง x กำลังสอง อันนี้คูณกันเป็น สาม x เดี๋ยวอีกตัวนึงใช้สีนี้แล้วกันนะ ลบห้าคูณเข้าไปอ่ะ กลายเป็นลบ ห้า x กำลังสอง ลบห้าคูณเข้าไปเป็นลบ สิบ x อ่ะลบห้าคูณเข้าไปเป็นลบ สิบห้า เราก็จะเห็นตัวที่มีตัวแปรเหมือนกันอยู่ก็คือสีม่วงเนี่ยผมโยงให้ ไอตัวนี้ สอง x กำลังสองกับลบ ห้า x กำลังสอง กับ สาม x แล้วก็ ลบ สิบ x มันเหมือนกันอ่ะก็มาบวกลบกันเนาะ เราก็จะได้คำตอบคือ x กำลังสาม ลบ สาม x กำลังสอง ลบ เจ็ด x ลบ สิบห้า อันต่อไป แจกแจงเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ ตามที่โยงแล้วเนาะก็จะบอกคนคูณแล้วนะ สิบแปด x กำลังสี่ นะมาคูณกันต่อ ลบ แปด x กำลังสาม ที่ไม่พอทำไม ที่ไม่พอนะขอ อนุญาตเขียนใหม่ บวกเจ็ด คูณกับ เก้า x กำลังสองลบ สี่ x บวกสอง เท่ากับอ่ะ น่าจะพอละ คูณกัน สิบแปด x กำลังสี่ คูณกัน ลบ แปด x กำลังสาม คูณกัน สี่ x กำลังสอง ต่อไปอีกสีหนึ่ง เจ็ดคูณไปอ่ะกลายเป็น ลบ สาม x กำลังสอง คูณเข้าไป ลบ ยี่สิบแปด x คูณเข้าไป บวกสิบสี่ ทำการบวกเลขตัวที่มีตัวแปรเหมือนกันนะ เราก็จะได้ สิบแปด x กำลังสี่เหมือนเดิม ลบ แปด x กำลังสามเหมือนเดิมอ่ะแต่ทีนี้ตัวที่มันเป็นกำลังสองเนาะ ไอตัวนี้มันกำลังสองเหมือนกันแล้วก็บวกกันเนาะกลายเป็น หกสิบเจ็ด x กำลังสอง ต่อไปก็จากทางขวามาก็ได้นะสุดท้ายคำตอบเหมือนกันอยู่ดี เพราะว่าทุกตัวมันคูณกันอยู่ดีเนี่ยจะแจกแจงจากทางขวาก็ได้นะ สุดท้ายทุกตัวมันคูณกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากเนาะ เอาทางที่ถนัดเลยซ้ายหรือขวาก็ได้ อันนี้ทำทางซ้ายดูแล้วกันนะเอ้ยไม่ ทำทางขวามาดีกว่าเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ไป คูณกัน กลายเป็น สาม x กำลังสาม อันนี้ก็กลายเป็น สิบห้า x กำลังสอง อันนี้ก็กลายเป็น ลบ ยี่สิบเอ็ด x ต่อไป อันนี้คูณกันกลายเป็น เจ็ด x กำลังสอง อันนี้กลายเป็น ต่อไปลบสี่สิบเก้า โอ้ลายมือแป๊บนึง ที่ไม่พอขอเขียนใหม่นะ เดี๋ยวขอเขียนใหม่แบบ ที่ไม่ให้มันพอดีเนาะ โอเค จากนั้นก็ตัวที่ตัวแปรเหมือนกันมาบวกลบกันเนาะ x กำลังสามไม่มีก็เหมือนเดิม สาม x กำลังสามตัวนี้ x กำลังสองเหมือนกันอ่าสิบห้าบวกเจ็ดกลายเป็น ยี่สิบสอง x กำลังสอง อ่า x เหมือนกันลบยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบห้ากลายเป็น บวกด้วย สิบสี่ x แล้วก็ลบสี่สิบเก้า ต่อไปเนาะ ที่ไม่พอ ก็เขียนโจทย์ใหม่ ถ้าเราคาดการณ์ว่าที่ไม่พอก็มาบรรทัดใหม่เลยเนาะ คูณแจกแจงเข้าไป สี่ x กำลังสี่ ลบ เก้า x กำลังสาม ลบ เจ็ด x กำลังสอง ต่อไปก็เอาห้าไปคูณนะ กลายเป็น ยี่สิบ x กำลังสอง แจกแจงเข้าไป ลบ สี่สิบห้า x แจงเข้าไป ลบ สามสิบห้า จากนั้นทำการบวกลบตัวแปรที่หน้าตาเหมือนกันนะ สี่ x กำลังสองเหมือนเดิม อ่าลบ เก้า x กำลังสามเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เจ็ดเอ่อลบ เจ็ด x กำลังสองกับ ยี่สิบ x กำลังสองนะ ตัวแปรเหมือนกันนำมาบวกกันกลายเป็น สิบสาม สิบสาม x กำลังสอง ลบ สี่สิบห้า x ลบ สามสิบห้าแบบนี้เป็นคำตอบ ไม่รู้ว่าเน็ตดีขึ้นหรือยังนะ ก็จะลองพยายาม ต่อไปข้อสิบสอง แจกแจงเข้าไปอ่าเลขคูณเลขเป็นแปดตัวแปรคูณตัวแปร x กำลังสอง แจกแจงเข้าไปเลขคูณเลขเป็นเอ่อลบสิบนะขอโทษ ลบสิบ x คูณ y ก็ x y อ่ะต่อไปแจกแจงเลขคูณเลข สิบสอง x y แจกแจงเข้าไป ลบสิบห้า y กำลังสอง y ลบสิบห้า y เหมือนเดิมห้าเขียนไม่สวย